จะได้กี่บาทว่าซั่นตัวเนาะ
แล้ว พูดสิพูดสิ
ก็นับหนึ่งก้อนตัวผู้ไทยก็ได้
เราเก็บเงินมา แปดปีหยอกหนึ่งปีเรามาทุบกันทุบเลยเหรอ
เอาผู้ไทยพ่อ
ทุบเบาๆทุบเบาๆให้มันออกแค่นี้ เออออกแล้วออกแล้วมา
ทำไมมันเป็นหลายอ่ะ
เอามันก็หลายๆไงหนูก็เอาปูนออกมาก่อน
ออกไม่ได้
ค่อยแคะออกแคะมันออกไหมเออ
หาหาเหลี่ยมออกมาสิเออ แล้วเราค่อยเอาออกมา ออกมาทีละใบ
เอาปูนออกมาเนี่ย
เอาปูนออกก่อน
เออ
โอ้ยมันจะบาดมือ
เอากระมังเปียง กระมังในตู้กับของทำไปเอาให้ลูกไป
ก็ ทำน้อยไป
มันมีแบงค์ยี่สิบมาได้ไงเนี่ยพอใส่แต่แบงค์ห้าสิบไม่ใช่เหรอ กับแบงค์ร้อย
แบงค์ยี่สิบเยอะนะ
เอากระมังอ่ะ
มันมี แบงค์ เอ็ม วี พี ด้วยนะ เฮ้ยมีแบงค์ เอ็ม วี พี ด้วยแอนแนน
โอ้
อ่ะนี่นะคะคือเงินเก็บของเรานะคะทั้งหมดหนึ่งปีมั้ง นะคะประมาณ สองหมื่นเก้าพันหนึ่ง ร้อยบาทถ้วนมั้งนะคะ แค่นี้นะคะบ๊ายบาย